สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ก็เป็นวิชาพระพุทธศาสนา หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่สี่แล้วนะคะ ตอนที่หนึ่งถึงสามเนี่ยคุณครูสอนเรื่องของศาสนาต่างๆที่คนไทยเรานับถือใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องของคัมภีร์ในศาสนาต่างๆ และก็หลักคำสอนนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ดูซิว่าคุณครูเอา คัมภีร์ของศาสนาใดบ้างนะคะ ก็มีเรามาดูความหมายของ คำว่าคัมภีร์กันก่อนนะคะ คัมภีร์ก็คือหนังสือหรือตำราที่รวบรวมหลักคำสอนของศาสนาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้ศาสนิกชนได้ศึกษาเพื่อนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ นี่เป็นหน้าตาของคัมภีร์ที่เขาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นคัมภีร์ของศาสนาพุทธนะคะ เรียกว่าพระไตรปิฎกซึ่งรวบรวมคัมภีร์ของพระพุทธเจ้าไว้สามหมวด ส่วนด้านขวามือเป็นของศาสตร์คัมภีร์ของศาสนาอิสลาม เรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ต่อไปค่ะ คัมภีร์ของศาสนาคริสต์เรียกว่าคัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเรียกว่าคัมภีร์พระเวท อ่ามาดูคัมภีร์ต่อไป คัมภีร์ของศาสนาซิกหรือเรียกว่าคัมภีร์กรันซายิบนะคะ อ่า ต่อไปมาดูหลักคำสอนของศาสนาต่างๆกันบ้างว่าเขาสอนว่าอย่างไร หลักคำสอนคือคำสอนของศาสดาทุกศาสนาที่สอนให้ศาสนิกชนปฏิบัติตนเป็นคนดีและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของศาสนิกชนนะคะ ก็คือของคนนั่นเองนะคะ ปฏิบัติและก็เป็นคนดี มาดูศาสนาพุทธค่ะ หลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาคือโอวาทสามนะคะ ก็คือได้แก่การไม่ทำความชั่ว การทำความดีและทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะทำความดีได้นะคะ อย่างเช่น การไม่ลัก ขโมยของของคนอื่น อย่างเช่นเราเข้าห้างเข้าเซเว่นนะคะ เด็กๆอย่าคิดว่าเออไม่มีใครเห็นนะ ไปที่เซเว่นนะ ไม่ใช่นะ ก็มีกล้องวงจรปิด ถ้าอะไรของเขาหายเขาก็สามารถที่จับเราได้ หรือเด็กๆมาอยู่ในโรงเรียนนะคะ อยู่ในห้องเรียนก็ไม่ควรที่จะ ประพฤติไม่ดีนะคะ เช่นลักขโมยอุปกรณ์เครื่องเขียนของเพื่อนอะไรอย่างเนี้ยนะคะ การไม่ทำความชั่วคือการไม่ทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เลวร้ายต่อตนเองและผู้อื่น หลักธรรมที่เกี่ยวกับการไม่ทำความชั่วได้แก่เบญจศีลหรือศีลห้าค่ะ อ่า การทำความดีก็คือการทำสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น หลักธรรมที่เกี่ยวกับการกระทำความดีมีหลายหลักธรรมนะคะ ได้แก่เบญจธรรม สติสัมปชัญญะ สังคหวัตถุสี่ คารวะธรรม คารวะธรรมสี่ อัฏฐะสาม และมงคลสามสิบแปดนะคะ การที่เรามีความเมตตาต่อผู้อื่นเป็นหลักหลักเบญจธรรม เมตตาอย่างเช่นทำอะไรได้มั่งคะ เช่นการแบ่งปันเพื่อนเขาขอยืมยางลบดินสอ หรือเพื่อนไม่มีดินสอเราก็ให้นะคะ หรือแบ่งปันเรื่องของขนมนะคะ ก็แบ่งให้เพื่อนมีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์คืออย่างไร ก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบาน ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น การทำจิตใจให้สงบ สามารถปฏิบัติได้โดยการนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเห็นไหมคะ คุณครูก็พาเด็กๆไปเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ในวันอังคารทุกวัน แล้วก็หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้ว ก็นั่งสมาธิก่อนเข้าห้องเรียน และในห้องเรียนที่คุณครูสอน ทุกๆชั่วโมงที่คุณครูแคทสอน ครูก็จะให้นักเรียนนั่งสมาธิก่อนนะคะ ไปวัดก็ไปทำอะไรคะ สวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้เราสงบนะคะ เราก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในศาสนาพุทธได้นะคะ ต่อไปก็คือศาสนาอิสลามค่ะ ศาสนาอิสลามมีหลักคำสอนที่เกี่ยวกับมุสลิม จะต้องนำไปปฏิบัติสาระสำคัญของคำสอนในอิสลามเนี่ย ในศาสนาอิสลามได้แก่หลักศรัทธาหกประการนะคะ เด็กๆ และหลักปฏิบัติห้าประการมีดังนี้ค่ะ นี่คือศาสนาอิสลามนะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่หนึ่ง อ่ะ ใน ในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามนะคะ ทั้งศรัทธาหกประการและหลักปฏิบัติห้าประการเนี่ย คุณครูจะเอาไปสอนในชั่วโมงต่อไปนะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปทบทวนอ่านหนังสือเพิ่มเติมในวิชาพระพุทธศาสนาไว้ แล้วมาพบกับคุณครูในตอนต่อไปนะคะ เรื่องของหลักศรัทธาหกและหลักปฏิบัติห้าประการนะคะ หมั่นทบทวนอ่านหนังสือบ่อยๆ ออกข้างนอกก็อย่าลืมสวมใส่แมสล้างมือนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ เรื่องของโรคระบาดเป็นยังไงคะ โอ้ ยอดผู้ทั้งผู้ติดและก็ผู้เสียชีวิตเยอะมาก ขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะ คลิปวิดีโอทุกคลิปนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่คุณครู ไปเอาเนื้อหามาสั้นๆ ที่สรุปให้นักเรียนเข้าใจง่าย เพื่อเป็นการสอนแนวทางที่เราไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้นะคะ ก็เอาพอที่จะเข้าใจง่ายๆ ที่เหลือเด็กๆก็ไปสามารถอ่านในหนังสือที่คุณครูแจกไปให้ได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ